แล้วนะครับ ก็ขอวิงวอนผู้ใจบุญนะครับอยากบริจาค ช่วยเหลือคนพิการอย่างผมก็มาช่วยได้นะครับ จะช่วยปัญญาที่การไลฟ์สดก็ขอมาให้ปัญญาผมหน่อยนะครับสอนผมหน่อยครับ ของแจกที่แก้ไขเฉพาะหน้าผมไม่ต้องการนะครับผมต้องการความรู้มากกว่านะครับ ที่แม่ค้าออนไลน์ชื่ออะไรเนาะผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว พิมพ์ พิพาย พี่พิมพ์พิพายครับถ้าว่างขอแบ่งเวลาให้ผมสัก30 นาทีสอนวิธีการไลฟ์สดให้ผมหน่อยนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับที่ขอสนับสนุนนะครับอาชีพคนพิการที่มีความรู้ความสามารถจริงๆนะครับ ขาดการที่สปอนเซอร์ขาดการที่ได้รับการสนับสนุนนะครับ ขอเชิญชวนประชาชนลองตัดสินใจดูนะครับ เป็นไงมั่ง
โอ้ยเบาขาเลย
แน่ใจนะ
ไม่ ตอนแรกก็บอกแล้วไงว่าเราเดินแล้วมันรู้สึก มันกระจับไปหมดแล้ว
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ยืดขาลงไปแล้วก็ย้ายที่นั่ง นะ ไม่หาใจอย่างที่บอกแล้วครับ มาหาผมไม่ต้องกลัวติดโรคหวัด-19นะครับ ผมดูแลอย่างดีแล้ววัดไข้ก่อนนะครับถ้าไข้ถึง250นะครับผมจะไม่นวดให้นะครับเพราะว่าผมรู้แล้วนะครับ
โอ้โห เจ็บ โอ้ยขนลุก เจ็บก็จริงแต่ว่ามันเบา กล้ามเนื้อมันตึงเฉยๆก็ตึงอยู่แล้วเพราะมันปวดกล้ามเนื้อ
ไม่มีใครเข้ามาดูเลยนะ ที่เศษคนพิการ นะคนหาเช้ากินค่ำต้องมารับวิบากกรรม เป็นไงมาก ดีขึ้นนอนตะแคง การวิธีนวดผ่อนคลายมันมีหลายแบบนะครับ โยกตัวไปตึงๆนับ1 ถึง 10ไปในใจ คุณใช้แนวของผมได้นะครับคุณไม่ต้องกลัวลูกค้าจะหนีไป เขาอยู่กับเราเราอยู่กับเขาด้วยความจริงใจไม่หลอกเขานะครับ ต้องทำให้คนยากคนจน มารับวิบากกรรมอีกแล้ว14 วันนะครับ